สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทในช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าจะ donate ด้วยการส่งเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks นะครับ ก็จะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซี ซึ่งก็มีมาฝากกันพอสมควรรวมไปถึงย้ำนะครับว่าวันนี้เชลซีมี matchday ลงแข่งขันครับจะบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างเครื่องดื่ม สิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่อยากสดชื่นในการดูฟุตบอลตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีแนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับมีเรื่องดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนบอลทุกท่านนะครับก็ผลิตภัณฑ์ไข่กรูมมิ่งนะครับนับถอยหลังแล้วครับสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เตรียมขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า เราก็ยังลดอยู่ลดต่อฉลองปีใหม่ครับกับไข่กรูมมิ่งวันนี้ครับลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถโกนขนน้องชายก็ได้นะครับหรือไปใช้ในที่อื่นๆได้ดีเลยเนี่ยก็แนะนำไข่กรูมมิ่งเลยนะครับราคาพิเศษครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่ะไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจก็มีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากนิซ่าคินเซล่าครับสื่อชื่อดังบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะผลักดันที่จะปล่อยยืมตัวผู้เล่นหรือว่าขายนักเตะในทีมชุดใหญ่ออกไปในช่วงต้นของตลาดนักเตะเดือนมกราคมครับรวมไปถึงดาวรุ่งอย่างโอมริเคลลี่แมนแล้วก็มาร์กิลด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งนิซ่าคินเซล่าก็ย้ำนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้ผลักดันที่จะปล่อยยืมตัวมาร์กิลออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับ ขณะที่เดลิเมลครับรายงานว่าเชลซียังคงพอใจกับตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าครับโดยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยอาจจะต้องอดทนหากมีความไม่พอใจใดๆครับเนื่องจากสโมสรไม่คาดว่าจะอนุมัติการย้ายทีมของเขาและเขาจะมีบทบาทสำคัญหากนิโคลัสแจ็คสันได้รับบาดเจ็บนะครับ นอกจากนี้เดลิเมลก็รายงานบอกว่าแฟนบอลเนี่ยอาจบอกว่าทีมต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่แต่เชลซียังคงเชื่อมั่นอย่างเต็มตัวในตัวของโรเบิร์ตซานเชสในตำแหน่งมือหนึ่งและฟิลิปยอร์เกนเซนในฐานะมือสอง ขณะที่เดลิเมลครับรายงานบอกว่าดูสบรีฮอลเนี่ยอาจจะ ได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมไปแบบยืมตัวครับแม้ว่าอาจจะเพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวถึงสามสิบล้านปอนด์เมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยตั้งเป้าที่จะคว้าตัวรองดาวโคโรมัวนี่มาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับอันนี้ก็ยังตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะไม่ใช่สื่อใหญ่รายงานนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานจาก Daily Telegraph บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้ปิดกั้นการเจรจาสำหรับทีมที่จะดึงตัวอเล็กซานเดอร์อิซักในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยคือทางนิวคาสเซิลเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ทำให้เชลซีนะล้มเลิกความสนใจในตัวของอิซักในทันทีนะครับ ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกานะครับออกมาบอกว่าปฏิกิริยาการตอบสนองของมาดูเอเก้เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับตั้งแต่ถูก drop ในเกมกับวิลล่าและผมมองว่าจะเป็นเช่นเดิมหลังจากเกมนี้ครับก็คือเกมกับฟูแล่มต้องการมีการแข่งขันในทีมที่สูงมากกว่าเดิม ขณะที่คีรันแมคเคนนาครับกุนซืออิปสวิชทาวน์ครับบอกว่าผมไม่คิดว่าผมได้เรียนรู้อะไร ที่ต่างไปจากการดูเชลซีในตอนนี้เท่าไหร่นักนะครับ ก็โครงสร้างรูปแบบการเล่นในการครองบอลหลายๆอย่างยังคงเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้มาเรสกากำลังทำงานกับนักเตะในระดับที่แตกต่างออกไปแม้เลสเตอร์เองก็มีนักเตะชั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้วเช่นกันซึ่งนั่นยิ่งทำให้มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะฮะพูดง่ายๆว่าแมคเคนนาบอกว่าคือเชลซีเนี่ยตอนนี้คุมทีมเนี่ยคล้ายๆกับเลสเตอร์เลยแต่ว่าประสิทธิภาพนักเตะก็ดีกว่านะครับ ขณะเดียวกันโจดี้มอริสครับอดีตมิดฟิลด์ของเชลซีก็บอกว่าไกเซโดเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าโคพาเมอร์ในปีนี้ผมกำลังจะบอกคุณว่าเขาดีกว่าโคพาเมอร์ที่เชลซีถ้าคุณต้องเลือกทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลใครจะไปดีกว่ามอยเซสไกเซโด ขณะที่โจดี้มอริสก็บอกว่าผมคิดว่าเชลซีต้องการเซนเตอร์ระดับโลกที่มีประสบการณ์มาเสริมทีมครับผมไม่คิดว่าเราต้องการกองหน้าครับผมไม่คิดว่ามันเป็นจุดที่เราลำบากที่สุดเราแค่ต้องเสริมเกมรับให้แข็งแกร่งขึ้น ขณะเดียวกันนะฮะก็มี รายงานว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ยมีสถิติในการเข้าสกัดและตัดบอลมากที่สุดเป็นระดับที่สองของพรีเมียร์ลีกที่แปดสิบสี่ครั้ง นอกจากนี้ครับทางอังเดรซันโตสเนี่ยที่ไปเล่นกับสตาร์บูด้วยสัญญายืมตัวเนี่ยมีสถิติในการเข้าสกัดและตัดบอลได้มากที่สุดในลีกเอิงที่หกสิบเจ็ดครั้งนะครับ ขณะเดียวกันครับ ก็มีรายงานจากสื่อนะฮะบอกว่าไรอันเบอร์ทรานครับซึ่งเป็นอดีตแบ็กเชลซีที่เคยคว้าแชมป์ยุโรปเนี่ยแล้วก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจของเขาก็คือที่ชื่อว่าเบลเนี่ยมีบทบาทหน้าที่สำคัญที่ทำงานผ่านบริษัท เอฟ เอ Sport ครับในการแต่งตั้งโจชิลให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาและก็พัฒนานักเตะที่เชลซีซึ่งถือเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ท็อดโบลี่และเบดาดเอ็กบาลีเนี่ยเลือกมาร่วมทีมในช่วงต้นของการบริหารสโมสรนะครับก็ไรอันเบอร์ทรานเนี่ยอดีตนักเตะเชลซีเนี่ยมีส่วนนะครับในการที่ทำให้เราได้โจชิลเข้ามานะครับ ขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ จริงๆประเด็นของรองดาวโคโลมัวนี่นี่ถือว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเพิ่งมีข่าวมาตอนประมาณตีสองบ้านเราซึ่งเป็นรายงานจาก สื่อของฟุตเมอร์คาโต้นะครับสื่อในฝรั่งเศสแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายถ้าเชลซีจะเอาจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็นในลักษณะของสัญญายืมตัวมากกว่านะครับไม่น่าจะซื้อขาดเพราะว่าดูแล้วน่าจะ เปเชน่าจะปล่อยตัวครับไม่น่าจะเก็บเอาไว้นะครับส่วนข่าวตลาดซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ มี รายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการคว้าตัวโอล่าไอน่าครับแบ็คขวาของฟอเรสต์มาแทนที่ของคลายวอลเกอร์แต่เรื่องนี้ตีไว้เป็นลือเลยครับเพราะมาจากเดอะซันนะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่า นะครับ เฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยกำลังมองหาทางที่จะออกจากลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมครับหลังจากที่อยู่กับทีมมาแค่ห้าเดือนนะโดยมี ทีมที่ให้ความสนใจนะครับก็เป็นรายงานจาก Daily Mail ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ เอ่อ Daily Mail ครับรายงานเพิ่มเติมว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะกำลังพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับคอบบี้ไมนูแล้วก็อเลฮันโดกานาโชนะครับ ส่วนคอร์ตออฟไซด์รายงานว่าจอห์นดูรันเนี่ยอาจจะย้ายจากแอสตันวิลล่าครับในตลาดซื้อขายที่จะเปิดขึ้น นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่ามาเตโอเรเตกีกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของอตาลันตาเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของจอห์นดูรันในทีมแอสตันวิลล่านะครับ เอ่อที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็ The Times ครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วางแผนที่จะเสริมทัพในเดือนมกราคมครับโดยมีใครบ้างมีบรูโน่กิมาไรส์ครับจามามูเซล่าฟลอเรนเวียตมาตินซูเบเบนดี้แล้วก็มาร์เกฮีนี่คือเป้าหมายที่ เป็นข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่ะก็ ข่าวเชลซีในวันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมลงเล่นครับมี matchday ที่จะเจอกับอิปสวิชทาวน์เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะเงียบพอสมควรนะครับเพิ่งจะมามีข่าวเรื่องของรองดาวโคโรมัวนี่เนี่ยในช่วงดึกที่ผ่านมาที่เหลือก็ค่อนข้างจะ เอ่อเงียบสงัดพอสมควรนะครับก็วันนี้มี matchday Premier League เตะด้วยแหละมันก็เลยอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับส่วนเพื่อนๆมองในดีลของรองดาวโคโรมัวนี่ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ชอบกองหน้ารายนี้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ